มาหน่อยดิหน้าคุกมาหน่อยมาหน่อยหน้าคุกมาหน่อย
ไปที่อุโมงค์ละ
หน้าคุกนะมาหน้าคุกนะกูล่อไปนะมันยิง200ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิเพื่อนมาดิ ก็ไฟนะไม่ต้องอันนี้แลมโบพวกกูเองนะ
มาหรือยังหน้าคุก
มานานแล้วไม่เห็นมีใครเลย
เรียกเพื่อนมาสามท่อสามท่อ
เพื่อนมาสามท่อดิเพื่อนมาสามท่อดิ
สามท่อ
พังแล้วเพื่อนมาสามท่อหน่อย
กูอยู่ข้างหลังมึงไม่ต้องกลัว
มาสามท่อนะ
สามท่อนะ
มาไฟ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 
มันมา
มายังมายังสามท่อมายัง
สามท่อมาหน่อย
ถึงไหนกันแล้วพี่เจ
กำลังไป
มาหน่อย
เฮ้ยกูอยู่ข้างหลังไม่ต้องกลัวเนี่ยกำลังลากไปหน้าคุก
ไปเลยไปเลยกูอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งคุกฝั่งเดียวกับคุกอ่ะ
มาเหอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
รถพังแล้วเนี่ย
มาดิเพื่อนอ่ะเพื่อนมา
ตัดมันหน่อยดิ
เฮ้ยซีรีส์พวกกู
อย่ายิงกันอย่ายิงผมดิ
มารวมดิ ตัวรถมาออก
ยังอ่ะ
ไอ้คนนึงอ่ะ
มายังมายังมายัง
ถึงแล้ว
เร็วเร็ว
ถ้าพวกกูทำเหี้ยอะไรโคตรช้าเลยกูบอกเลยนะแก๊งกู
หน้าขอรถสีเดียวกัน
เฮ้ยอย่าบ่นดิเพื่อนมาไกลเนี่ยมาแล้วเนี่ยลงมาดิลงมาเล่นดิลงเลยลงเลย เห็นปะ ปอ พี่ซ้ำไม่ได้ ให้พี่ลงปะเฮ้ยถึงไหนกันแล้ว
ขึ้นตายสอง
พี่ซีนเดี๋ยวกลับมานะ
ล
งไม่ได้พี่ลงไม่ได้โอโซน
มาหน้าสามท่อหน่อยดี
มา
ถึงละถึงละ
ถึงแล้วก็ลงดิน้องเพื่อนเล่นอยู่เนี่ย
พี่ลง
ไม่ต้องลง
มึงยิงปืนมันรถดิ
ปืนมือจับปืนไว้ไหนบนรถเลยดิ
มากูอยู่กลางไฟอยู่เนี่ย มึงจับปืนกันเยอะๆดิ
แต่งมาแต่งมาแต่ง
อายุมึงหลบ
ไปนะ แป๊บนึงเติมกระสุน
ไปอยู่โทษ
แหมไอ้เหี้ยนี้รู้ดีจัดเลยนะมันรู้ดีจัดเลยนะใครใส่นาโนเนี่ยไอ้ควาย
พูดิใครอะสีแดงรถคันสีแดงอะยิงมันดิ
สีแดง
รถคันสีแดงรถเรา
เดี๋ยวมาแต่งเขา
ยิงมันนี่สีชมพูอะสีชมพูรถมัน
รถหนู
สีชมพูรถ
ไม่คือแบบมันมาครบ5 คนหรือเปล่าถ้าไม่ครบก็แจ้งสภาเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยคันดำอ่ะรถใครมันไล่ชนหนูมาตอนแรกอ่ะ
ไม่ใช่รถหนูไม่ได้ไล่ชน
สีแดงรถใครสีแดงอ่ะ
ไอ้แค่หนู
ไม่สีแดงเนี่ย
หนู
ปะตายปะ
เฟมมี่เหรอสีแดงอ่ะไม่ใช่ชมพูนะ
พริกหวานพริกหวานพริกหวาน
มาไม่ถึง5คนไปมาไฟใหม่นะไม่ถึง5มาไฟใหม่นะอีสัตว์ไปมาไฟใหม่เหี้ยไป
พี่บอกจะไล่
เกือบร้องไห้เกือบร้องไห้ มันมามันอยู่ตรงไหนกันอีก
คอนเซนเตอร์มันสีดำข้างหลัง
อะไรกูไอ้จุน
มาแตงมาแตง
ไอ้จุน
มาแตง
มา
มาแตงดำเอามันนี้เอามันนี้
คอนซิต้ากูมีคันเดียว
มาแตงมันเนี่ย
แถบแดงอ่ะแม่แตงแถบแดงอ่ะมัน
ชนแม่งดิ
ไอ้จุนมาแตงแถบดำไอ้จุนไม่ใช่หรอ
แถบแดง
เหรอ
เทาอ่ะ
รถใครก็พูดสิ
เปลี่ยนสีรถเลยนะเดี๋ยวจบไปนี้เปลี่ยนสีรถ
พูดหน่อยพี่เอ้ย
ไม่อย่าโวยวายเดี๋ยวจบไปนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถ
รถความอย่าง
ใคร
ใจเย็นไม่ต้องใจร้อน
หนูจะบอกว่ามัดแตงอ่ะมีมัดแตงมันด้วยที่เป็นแถบสีแดงเพราะว่าเมื่อกี้หนูไล่
เดี๋ยวค่อยเราไปเปลี่ยนรถเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ได้
ไอ้ยิงล้อรถเนี่ย
ใช้สีม่วงอยู่นี่ม่วงดำ
ไม่ไปบอกมันมาไฟใหม่เลยนะไม่ถึง5คนอ่ะกูไม่อุ้มหรอกนะไอ้เหี้ยเอามันไปหลูบโรงพยาบาล
ควายเป็นแค่ครอบครัวอย่ามา
มาแตงอ่ะของมันมีแต่ที่ไล่ยิงอยู่เมื่อกี้คือไอ้จุน
คือจุนพูดแล้วนะว่ามาแตงเทาแถบแดงของจุน
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีรถไม่เอาสีม่วงแล้วนะเหมือนมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีแล้วก็ได้
เพื่อนไม่รักเพื่อนไม่รักว่ะเพื่อนไม่ลงมาช่วยพวกมึงเลย
ไม่มีใครเขาสอนอะไรไอ้สัตว์เป็นผู้ชายอ่ะเสือกเรื่องผู้หญิงในเหี้ยฮะเป็นเหี้ยอะไรเล่นแทนเมียเหรอไอ้ควายเมียมึงร้องไห้เหรอไอ้สัตว์เป็นผัวที่ดีเหรอไอ้ควายเป็นผัวที่ดีเหรอไอ้เหี้ย
อย่าให้กูต้องล่า
ช่วย
ลองขับหาแถวคาโนไหม
เพื่อนไม่รักเพื่อนไม่ลงมาช่วยเลยไอ้สัตว์
พริกหวานมาเอาห่อที่พี่หน่อยพริกหวาน
ไหนบอกว่าออกล่า
ว่าไงว่าไง
สู้ๆครับ
ไหนพี่
นะเผื่อเขามาเติมนะ
ดูด้วยนะพี่ดูด้วยนะเผื่อมันมา
ไม่ขึ้นรถเตรียมตัวขึ้นรถเลยเดี๋ยวเอามันไปหลูบโรงพยาบาลไม่อุ้มนะ
อยู่ใน EMP อะมาซ่อมเลยด่วน
เดี๋ยวเราเอามันไปหลูบโรงพยาบาล
เจอยู่ไหนพี่เจ
พี่
นี่หนูลงอ่ะพี่ที่เดิมเลย
ยิงนาโน
เอา
เอาผ่านใครอ่ะ
ใครอ่ะจอดกลางถนนเนี่ย
เอาผ่านใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่อยไหว
เอามันไปหลูบโรงพยาบาลนะถ้าหมอไม่มาก็ฆ่าเพื่อนเราคนนึงแล้วก็ให้กดเรียกหมอหน่อย
ป้าขอปล้นได้ปะ
ปล้นได้ปล้นได้ปล้นเลย
ปล้นได้ไหม
เลยปล้น
เลย
เราไม่หิวมาคุยอีกไอ้สัตว์
พ่อแกกระสุนหมดหรอแล้วเมื่อกี้แกบอกฉันว่าแกมีดีนะฉันกีบให้แกไปอ่ะ
เนี่ยใครว่างๆไปเปลี่ยนสีรถสิ
เปลี่ยนสีรถ
แป๊บนึงนะ
ไม่เฟมี่เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปรอหมอมาเอาศพมันก่อน
มันไม่ได้พกอะไรเลยเหมือนมันมาล่ออะไรสักอย่าง
ล่ออะไรอ่ะมัน snipe IEIU มันก็เลยมา มัน snipe มาเนาะ เข้าไปกลางวงฉันอยากฟังบ้าง
เฝ้ามันหน่อยนะเฝ้ามันหน่อยนะ
เข้าไปกลาง
แต่คนไม่
จนกว่าหมอจะเอาไปนะเฝ้ามันจนกว่าหมอจะเอาไปนะ
เอ้ยชน
ให้หนูไปที่รอที่โรงพยาบาลไหม
เป็นควายอะไรเฮียเป็นควายอะไรอ่ะเด้งแทนเมียเป็นผัวที่ดีเหรอไอสัตว์กลัวเมียไม่รักเหรอไอเฮียกลัวเมียไม่รักเหรอ
ไปแค่ไม่กี่ครั้งของได้แล้วก็รอหมอมาก่อนแล้วค่อยออกจากโรงพยาบาลก่อนเพื่อน
อย่าให้กูต้อง
ขอเสด็จฉันไปคนนึง
อย่าให้กูต้อง
กลัวเมียไม่รักเหรอไอสัตว์รู้พิกัดน้องกูเหรอไอควายแม่งไอพวกเฮียนี่ดูอยู่ทุกวันไอเฮีย
ดูมาเยอะ
ไอกระจอกไอกระจอก
เจ้าไรดูมาเยอะ
เพื่อนไม่รักเวอร์อะ
เรื่องของเขา
เพื่อนเจอปุ๊บเพื่อนวิ่งหนีขับรถหนี
อยากออกเด้งแทนเมียว่ะอยากเด้งแทนเมียคือแบบผมเป็นลูกผู้ชายอ่ะผมไม่โคตรเท่อะ
เด้งทำไมจะออกล่าเหรอเด้งทำไมจะออกล่าเหรอ
มันชื่ออะไรอ่ะ
จะออกล่าเหรอ จะออกล่าเหรอ
น้องๆดูไว้นะครับอันนี้คือตัวผู้พยายามปกป้องตัวเมียนะ
เดี๋ยวมีนาโนขายให้
เดี๋ยวเมียมึงโดนกูต่อด้วยไม่ต้องห่วงนะจะเล่นผ่านของผ่านที่อะไรอ่ะกูมีเล่นอีกเยอะไม่ต้องสารแนไอสัตว์ไม่ต้องเสือกเรื่องเล่น airdrop อ่ะเพราะกูไปเล่นเป็นกิจกรรมแก๊งอีควายกูไม่ได้หวังเก็บของใน airdrop อยู่แล้วอีโง่ สารแหน่สารแหน่ สารแหน่แก๊งมึงอ่ะครอบครัวมึงเอาให้มันรอดเลยไอ้เหี้ยไม่รู้หรอกนะเมื่อก่อนจะเคยเป็นเหี้ยเป็นอะไรมาแต่ตอนนี้มึงใต้ตีนไอ้ควายตรงนี้ไม่ใช่ที่ของมึงไอสัตว์อย่าเจออย่าเจออย่าเจออย่าสารแหน่ไอ้เหี้ยอย่าเจอ สารแหน่
ระวังมันแจ้งนะ
เด้งทำไมจะออกล่าเหรอเฮีย
ไอเลิฟ TikTok
เด้ง ทำได้แค่เด้งอะโหลเฮียทำมากกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ไล่สีมึงแล้วครอบครัวอีกาก
เฮ้ยใคร
เพื่อนมันมาเพื่อนมันพอดิ มัน
มาแต่งสีดำแถบแดง
มาแต่งสีดำนะแถบแดงเนี่ยเพื่อนมันเอาดิ อย่ามัวแต่นั่งดูนะไม่แต่ตามอยู่ตามอยู่ กำลังคือ กำลังจะขับไปทางคาถนนคาสิโนสะพานคาสิโนข้างล่าง
ไล่นิดเดียวพอแล้วก็เฝ้าศพ 2-3 คันพอ
เฮ้ยแกเราแลมโบนะ เอ้าทำไมพี่เห็นฟอร์จูนวาร์ปอ่ะ
ติด
แกฉันจะแคส
แกวาร์ปอะไรเนี่ย
ฉันไม่ไหวอ่ะฉันไม่ไหว
แกไม่ต้องตามแล้ว แกวาร์ปเกิน
เออ
ฉันมองไม่เห็นแล้ว
ไปนั่งคนเดียวไหม
รถเปล่า
อุ้ยมันเป็นที่เน็ตแกแล้วอันเนี้ย
ไม่ใช่ไง
ฮัลโหลฆ่าเพื่อนกดฆ่าเพื่อนเราคนนึงแล้วเอามาหมอดิ
รถคือรถ
หมอมาแล้วครับหมอมาแล้ว
สารเน่สารเน่ผู้เชี่ยเนี่ย
ไปนั่งไปคนละคันเลย
เออเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเบิกรถ
รถได้ไหม
ขึ้นรถสิบอกว่าทำอะไรมันก็ขึ้นรถ ด่าเป็นภาษาเหนือ
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลพี่ไปโรงพยาบาล
ฟอร์จูนสู้ๆหน่อย
ข้างบนตรงเสาอะตรงเสาไฟอะ
พี่ไม่วับนั่งสาม
เออต้องสามวันใครเขาว่า
มัน
แสน
แตงอ่ะ ไม่ใช่มันแตงคันที่อะไรวะเนี่ย
ไปละ
มันนะเนี่ย มาแตงแถบแดงอ่ะ
แต่มันไปโรงพยาบาลแล้วนะพี่มันเอาศพไปโรงพยาบาลแล้วตำรวจเอาศพไปโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวดักอีกฝั่ง
พี่ซิริน
ไปรอโรงพยาบาลก็ได้กดผิดเอาใส่ช่องไว้
ไปดักโรงพยาบาลเลย
แตงแถบแดงเมื่อกี้มันนะมันมาดู
เรารับเพื่อนป้ามันขับ
นี่ไงมีกระสุนมันรับไม่ได้มันหมอเอาไปยังถ้าหมอเอาไปแล้วคือ
ไปโรงพยาบาลแล้วพี่ไปเลย
ไปเลยไปรอเลยไปรอเลย
มามีดักรอโรงพยาบาลแล้ว